ย้อนรอยเหตุการณ์ที่ทำให้กลุ่มพิฆาตอสูรเกือบจะต้องล่มสลายครับแล้วก็เปิดเผยสาเหตุที่ทำไมคฤหาสน์ของนายท่านเนี่ยมันต้องซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศหาโคตรจะยากนะครับมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับเราจะไปย้อนรอยกันครับถึงหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้กลุ่มพิฆาตอสูรนั้นเกือบจะต้องล่มสลายกันเลยทีเดียวครับโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเนื้อหาพิเศษนะครับมันไม่ได้ถูกใส่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักครับแต่ว่ามันจะอยู่ในหน้าแถมในหน้าพิเศษนะครับที่ผู้เขียนเนี่ยเขาจะมีการบรรยายเสริมเข้ามาครับถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับก็จะรู้ว่ามันจะมีหน้าพิเศษก็คือเรื่องซุปซิปยุคไทโชเนอะถูกไหมครับแต่ว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันจะเป็นยุคก่อนไทโชอีกนะครับผมก็เป็นยุคเซนโงคุเลยนะ มันจะถูกเขียนว่าเป็นเรื่องซุปซิปยุคเซนโงคุครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่โยริจิเนี่ยถูกไล่ออกจากกลุ่มพิฆาตอสูรครับมาจากความผิดที่โยริจิเนี่ยปล่อยให้ทามโยะหนีไปครับแถมพี่ชายฝาแฝดของโยริจิอย่างมิจิคัตสึนี่ครับก็ทรยศนะครับกลายไปเป็นอสูรนะครับแถมเจ้ามิจิคัตสึนี่ก็คือเหมือนกับลิโป้นะ พอแปลพักแปลฝ่ายนะครับมีการตัดคอท่านผู้นำสูงสุดณเวลานั้นครับเอาหัวเนี่ยไปฝากให้กับมุซันอีกด้วยครับใจคอทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับคือต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่โยริจิอยู่กลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยมันถือว่าเป็นยุคทองของกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับโหนักดาบใช้ปราณกันได้นะครับสามารถเปิดปราณลวดลายอสูรกันได้ครับแบบแข็งแกร่งกันขั้นสุดกันทุกคนครับแต่พอโยริจิถูกขับไล่ออกจากกลุ่มไปนะครับพวกเหล่านักดาบเนี่ยมันก็อ่อนแอลงเรื่อยๆครับพวกนักดาบที่เปิดปราณขึ้นมาได้แล้วนะครับก็อายุสั้นตายตั้งแต่อายุยังน้อยครับแถมคนใหม่ที่จะฝึกกระบวนท่าฝึกวิธีการใช้ปราณเนี่ยมันก็ลำบากด้วยครับเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะมีทักษะการสอนวิธีการใช้ปราณการสอนทักษะดาบได้ดีเท่าโยริจินั่นเองครับแถมนักดาบที่จะเปิดปานลวดลายอสูรขึ้นมาได้หลังจากที่โยริจิไม่อยู่กลุ่มเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วนั่นเองครับทำให้ถึงแม้ว่าจะมีนักดาบรุ่นใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่มันก็จะไม่ใช่เป็นนักดาบที่มันเก่งมากพอหรือมีทักษะการต่อสู้ที่สูงมากพอเหมือนในช่วงที่โยริจิยังอยู่กลุ่มพิฆาตอสูรนะครับตอนนี้กลุ่มพิฆาตอสูรก็อ่อนแอมากๆอ่อนแอจนถึงขีดสุดครับการที่จะต่อสู้กับอสูรธรรมดาทั่วไปนี่ก็ลำบากนี่ก็แย่นะครับหนักหนาสาหัสพอแล้วนะผมยังซวยไม่พอนะเพราะว่าหลังจากที่โยริจิตายไปครับราชาอสูรอย่างมูซันนี่คือออกโรงเองเลยครับเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หลบซ่อนตัวมาอย่างยาวนานครับแล้วพอราชาอสูรลงมือด้วยตัวเองครับโอ้โหนะครับก็ไล่ฆ่าพวกเหล่านักดาบที่รู้กระบวนท่าปราณตะวันได้รับการสั่งสอนมาจากโยริจิครับคือไล่ฆ่าเรียบเก็บเรียบไม่เหลือสักคนครับทำให้ในเวลานั้นครับกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยตกอยู่ในสภาวะล่มสลายไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเลยครับแหมเรียกว่าฆ่าพวกเหล่านักดาบซะจนพวกกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยแทบจะไม่เหลือใครเลยนะครับพอราชาอสูรมุซันลงมือทั้งทีแล้วผมผลลัพธ์ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพิ่มเติมเกร็ดเสริมอีกสักนิดนึงครับใครหลายคนเนี่ยอาจจะงงว่าโคคุชิโบ ไปฆ่านายท่านได้ยังไงครับไปฆ่าผู้นำในเวลานั้นได้ยังไงครับทั้งๆที่อยู่ฐานบัญชาการของกลุ่มพิฆาตอสูรนี่แม่งลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศเหลือเกินนะ ไม่ใช่ใครว่าจะหากันเจอได้ง่ายๆครับคือเดิมทีในยุคก่อนนะในยุคเซงโงคุครับศูนย์บัญชาการของกลุ่มพิฆาตอสูรน่ะมันยังไม่ได้มีความลึกลับซับซ้อนสถานที่ตั้งเนี่ยมันยังไม่ได้มีการปิดบังอย่างมิดชิดหรืออย่างเข้มงวดเหมือนในยุคปัจจุบันนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์นั่นแหละครับที่โคคุชิโบฆ่าผู้นำสูงสุดในตอนที่เขาแปรพักไปอยู่กับอสูรนั่นแหละครับผมตอนนั้นแหละครับที่ทำให้มีการเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็ปิดบังที่อยู่ของนายท่านให้มันมากยิ่งขึ้นครับคือเรียกว่าที่อยู่ของกลุ่มบัญชาการกลุ่มพิฆาตอสูรที่อยู่ของนายท่านเนี่ย แม่งซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าการไปหมู่บ้านช่างตีดาบอีกนะครับถามว่าการไปหมู่บ้านช่างตีดาบมันซับซ้อนแค่ไหนครับผมมันก็ซับซ้อนมากครับมันก็มีไม่กี่คนหรอกนะครับที่จะรู้สถานที่ตั้งจริงๆนะครับเวลาที่จะไปนะครับผมก็จะต้องให้คาคุชิเนี่ยครับเป็นคนพาไปส่งครับมีการปิดตาอย่างมิดชิดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนจมูกดีอย่างทันจิโร่เนี่ยปิดตาไม่พอต้องอุดจมูกด้วยนะครับผมกันแบบว่าได้กงได้กลิ่นแล้วจะจำทางจะกินได้อะไรอย่างนี้นะครับโคตรซับซ้อนนะครับผม แล้วไม่ใช่คาคุชิแค่คนเดียวนะครับที่จะไปส่งครับมันจะเป็นการเอาคาคุชิคนหนึ่งไปส่งต่ออีกคนหนึ่งส่งต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนถึงหมู่บ้านช่างตีดาบครับความซับซ้อนแค่นี้ยังไม่พอครับทั้งคาคุชิและเส้นทางแต่ละครั้งที่จะพาไปหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะผมเพราะฉะนั้นครับแม้แต่ตัวคาคุชิเองครับก็คงจะไม่รู้ที่ตั้งของหมู่บ้านช่างตีดาบด้วยซ้ำนะครับโดยคาคุชิพวกนี้เนี่ยก็จะเดินทางไปตามการนำทางของอีกานะครับแล้วยังไม่พอครับแม้แต่ตัวอีกาเองเนี่ยก็ยังมีการผลัดเปลี่ยนอยู่เสมอครับถ้าจะมีการนำทางไปที่หมู่บ้านช่างตีดาบนะผมเรียกว่ามีความซับซ้อนมีความ safety มีความปลอดภัยแบบเลเวล100จริงๆครับนี่คือแค่ทางไปหมู่บ้านช่างตีดาบนะแล้วคือคฤหาสน์นายท่านแม่งซับซ้อนยิ่งไปกว่านี้อีกนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หลังจากที่โคคุชิโบก่อกบฏในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับนายท่านของกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยครับก็เลยไม่ได้โดนฆ่าตัดตอนแล้วก็มีชีวิตสืบทอดกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะโอเคครับผมคลิปนี้ครับก็เป็นการย้อนรอยสั้นๆครับถึงหนึ่งในเหตุการณ์ที่กลุ่มพิฆาตอสูรเกือบจะต้องล่มสลายครับอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นแค่หนึ่งในเหตุการณ์นะ เพราะว่านอกจากเหตุการณ์นี้นะครับมันก็มีอีกหลายต่อหลายครั้งนะครับที่กลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการล่มสลายเหมือนกันนะครับผมแต่ที่มีการบอกระบุมาแบบเป็นเนื้อหาเป็นเรื่องเป็นราวก็คือในยุคเซนโงคุครั้งนี้นะครั้งอื่นๆเขาไม่ได้มีการบอกเรามานะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ